ภูสอยดาวที่นี่ไม่ได้มีแค่ธรรมชาติและลานป่าสนที่สวยงาม แต่ที่นี่มียอดเขาที่รอให้ปีนขึ้นไปเพื่อพิชิต ภารกิจที่ทั้งโหดและมัน เพราะเส้นทางมีแต่ความชัน ต้องไต่เชือกปีนป่ายล้มลุกคลุกคลาน กว่าจะพิชิตได้บอกเลยว่างานนี้ไม่ง่าย และทั้งหมดนี่คือภารกิจพิชิตยอดภูสอยดาว งานนี้จะรอดหรือร่วงไปดูกัน ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวนะครับ เดี๋ยวทริปนี้นะครับเราจะมาพิชิตยอด สองพันหนึ่ง ครับผม แต่ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมพาคุณป้า คุณน้า คุณอา อายุ ห้าสิบหกสิบ อัพ มาลุยยอดภูสอยดาว สองพันหนึ่ง ครับผม ส่วนจะรอดไม่รอดตามมาดู
ว่าไปว่าไว้นั่นน่ะ
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
สู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับ
สู้ครับสู้เจ็บก็สู้
วันนี้แต่งเต็มมากครับผม
เท่าไหร่แล้วนี่เราเดินมาสักกี่โลแล้ว
ประมาณโลหนึ่งครับ
โลโลโลสิบ โลกับสิบ
หนึ่งกิโลชิวๆครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ยขวดสองแล้วใช่ไหม
กดสองแล้ว
นี่เต็มสูตร
เริ่มถอดเสื้อแล้วครับ เริ่มไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วหลานเอ้ย อายุเยอะ
เริ่มถอดเสื้อแล้วครับ
ถอดหมดเลย
นี่ก็เริ่มถอดแล้วครับ
นี่หันมาดิ
อายุมันไม่ใช่เพียงตัวเลขนะ อายุเป็นอุปสรรคด้วย
ตัวเบลเลอร์เลย
ข้าวค่ะ เก่งจังเลย
หลบไหมครับ
ไปแล้ว อย่างสวย ลมแรงมากครับผม โคตรเย็นเลยทุกคน เย็นชื่นใจมากครับ เหลืออีกประมาณหนึ่งกิโลเราจะถึงลานกลางเต็นท์นะครับ กำลังยืนรับลมอยู่ครับ ยืนชมวิว ดูบรรยากาศครับ โคตรสวยเลย ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงลานกลางเต็นท์แล้วนะครับ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขึ้นมาถึงเร็วมาก ใช้เวลาเดินไปประมาณสามชั่วโมงเนาะกลุ่มเราเนาะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศรอบๆ phusoidao ผม เดี๋ยวไปชมกันว่าบรรยากาศสวยแค่ไหน ตามมาครับ
พี่บรรยากาศเป็นไงบ้าง
บรรยากาศวันนี้เหรอ ก็ อากาศเย็นมากครับ แล้วก็จะมีลมแบบมาเป็นพักๆอะไรเงี้ย แล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คิดว่า คืนนี้น่าจะหนาวมาก ดูบรรยากาศนะโคตรสวยเลย
เตรียมตัวยังครับ
เตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวเตรียมใจแล้ว น่าจะหนาวมาก ทุกคนดูบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศตอนนี้คือลมแรงมาก ลมเย็นนะครับ แล้วก็ดูต้นสนครับ ดูหมอกที่ปกคลุมภูเขานะครับผม บรรยากาศมันโคตรดีนะครับ บรรยากาศดีต่อใจ การเต็นท์ที่นี่ได้ อย่างแจ่มเลยอะ ดูต้นสนน่ารักมากเลย มันเป็นรูปทรงสวยดีเนาะ
เดี๋ยวรอส่งน้องก่อนวิรัต
ตั้งแปดนะ ไม่มีอะไรหลอนกว่านี้แล้ว
ไม่ยังไงก็ต้องเลทนะ
ที่
ถ้าหินหล่นนะครับ ให้รีบบอกเพื่อนเลยครับว่า หินหล่นระวังหิน มันจะกลิ้งมาตามทางเราจะขึ้นนะครับ
ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปพิชิตยอด สองพันหนึ่ง นะครับผม ตอนนี้แต่งตัวเรียบร้อยครับ มีอุปกรณ์ safety นะครับ หมวกแล้วก็สายตัวนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันให้จบๆ จะได้ไม่มีอะไรค้างคาครับไป
ซ้ายขวาเลย
จำไว้จำไว้จำไว้
ออกแดดก็ร้อน เข้าร่มก็หนาว โอ้โห เราอยู่นี่หัวใจเดียวกันนะเนี่ย
เดินเข้าไปป่าแป๊บนึงแล้วผมแล้วเลยเดินออกมา
คุณนะ พร้อมแค่ไหนครับ
พร้อมเกินร้อย
พร้อมมากี่วันแล้ว
พร้อมมาตั้งแต่ก่อนจัดกระเป๋า
<laughs> คือจริงๆเราจะอยู่แค่ประมาณสองคืนสามวันนะครับ
สองคืน
แต่เราต้องรอสามวันสี่คืน เพราะว่าวันก่อนขึ้นยอดไม่ได้นะครับผม วันนี้เราก็เลยรอขึ้นยอดโดยเฉพาะนะครับ ขึ้นให้มันจบๆ จะได้ไม่มีอะไรค้างคาครับผม
ต้องไม่มีอะไรค้างคาดิพี่
ใช่ อันนี้คือบรรยากาศด้านหน้านะครับ
ปีแล้วนะ
เจอคุณเหรอ
นั่นแหละกำลังจะบอกว่าถ้าเจอคุณนะ
คุณเจาะ ตอนนี้เดินเข้ามาในป่าแล้วทุกคน บรรยากาศร่มรื่นมาก ต้นไม้ครับ
พี่ชัย ไป
มาถึงสถานีที่สองครับห้วยลึก
ห้วยลึกมาก
ไปครับเดินต่อ <laughs> โอ้โห ดูทางลง อย่างชันเลยครับ มีเชือกสองเส้นเลยนะครับผม ยังล่าเริงอยู่ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หันหันหน้ามาไป
ไอ้ยา
ยุ้ย
ว่างใช่ไหมครับว่างใช่ไหมครับ
หันหน้ามา
เราว่างใช่ไหม
คนละข้างนะ คนละข้าง
อ่ะได้ครับอ่ะ
หนึ่งสองฮึบ
เอ๊ะ
โอ้โห
นี่
ถ่ายแล้วผมกดแล้ว
อือหือ
สถานีที่สามครับเมโป้
โอเค
อ่า
เย้
อ่า
ใช้จิบน้ำไหม
ฮะ
จิบน้ำ
ไปครับ
สถานีที่สี่ดงกล้วยไม้ครับ เดี๋ยวนะ
โอเค
ต่อครับ
เดินต่อครับ ตอนนี้เรากำลังเดินผ่านดงกล้วยนะครับ เป็นทางเล็กๆครับ เหมือนรูหนู
ไป
สถานีที่ห้าครับ เริ่มปีนเขา ทางข้างหน้าโคตรชันเลยทุกคน สู้ไหมครับ สู้ไหมครับ
เย้ สู้
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนปีนขึ้นนะ ว้าวทางโคตรชันเลยทุกคนครับ นู่นข้างหน้าเห็นปะ
เชือกหลุดเชือกหลุดเชือกหลุด ฟังแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อย ข้างบนนู้นเหรอ
บรรยากาศตอนนี้รถติดนะครับ ดูข้างล่างครับ นี่ข้างล่าง อันนี้ดูข้างบนนะครับ นี่ข้างบน สถานีที่หกครับ ที่พักริมผา นายยุ้ยมาถึงจุดนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก เหนื่อย แต่ก็สู้
พี่ชัยขึ้นมาดิ
ดูทางข้างบนครับ แม่งโคตรชันเลยทุกคน ตอนนี้เรา ขึ้นมาถึงสถานีที่แปดแล้วครับ ทางหมูป่า อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับถึงยอด สถานีที่เก้าครับ ดงเลียงผา
มาเลยค่ะ
แล้วก็เหยียบนี่เหยียบนี่ แล้วก็เหยียบขาผมเลย
อุ้ยเหี้ย
เหยียบเลย
โอ้เกรงใจขอโทษนะครับ
ไม่ไม่ต้องเกรงใจครับ มาเลยครับ ลงมาเลย
โอ้โห
ไปถ่ายรูปแล้วลงเลย
ฟาดหัวไปหนึ่งแมตช์
อันนี้คือสะพานที่เราต้องไต่ขึ้นนะครับ โอ้โห อย่างชัน แต่นี่มันใจสู้เว้ย มาพักก่อน พักนี่พักนี่
ดีกว่า
นี่เดี๋ยวเราต้องไต่ขึ้นเนี่ยแอม ถึงแล้วโว้ยถึงแล้วโว้ย โอ้
เก่งมาก
ถึงแล้วถึงแล้วยอด สองพันหนึ่ง ครับ โอ้ มีแค่นี้เหรอครับ มีแค่นี้ครับทุกคน
เป็นลานแบบ
ผมคือผู้พิชิตยอดภูสอยดาวเฮ้ อีหล่าเป็นคนบ้านใดก่อนนะ
คนสารคามนะ
อำเภอใดก่อนนะ โอ้ยก่อนยังว่าอยู่กันยังว่าอยู่เป็นอย่างคือจังใด มารวมทุกข์รวมสุขกันทักแท้สันดอกเนาะ มาพิชิตยอดภูสอยดาวนะครับผม อยู่บ้านใดก่อนนะ
บ้านน้องตูบจ้ะ
บ้านน้องตูบ อ๋ออายุว่าปี บ่ไกลกัน
ปีเลยบ่จ้ะ
แมน บอระเบือกับวาปีไม่ไกลกันครับผม มาพิชิตยอดภูสอยดาวนะครับตอนนี้พิชิตเรียบร้อยกำลังเดินกลับ ไม่มีอะไรค้างคานะครับสำหรับภูสอยดาว กลับบ้านอย่างสบายใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว ขาขึ้นวันหนักนะครับขาลงก็หนักไม่แพ้กันเลยต้องใส่อุปกรณ์ safety ดีๆนะครับมันจะมีตัวนี้ มันจะมีตัวนี้ครับเอาล็อกกับเชือกอย่างเงี้ย
ช้างเผือกอ๋อ ก็ไม่รู้
อันนี้คือสภาพขาลงจาก ยอด สองพันหนึ่ง นะครับผม อย่างแจ่ม สไลด์ลงมาเลยหนู ลงมาเลย อันนี้คือขาลงครับ สไลเดอร์ดีๆนี่เอง
ใครอยากมาเล่นสไลเดอร์ที่ภูสอยดาวมาได้นะคะ
<laughs> นี่ครับตัวอย่างครับ สไลด์ลงตั้งแต่ต้นจนจบ